สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดเชียงรายดังนี้เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสองเมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงทรงวางพานพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีแล้วเสด็จเข้าหอประชุมพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ทั้งระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกจำนวน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง คนและพระราชทานเหรียญรางวัลเกียรติยศแก่ผู้ที่มีผลการเรียนดีเด่น สิบสาม คน โอกาสนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความโดยสรุปว่าผู้ที่สำเร็จการศึกษาได้ปริญญาแล้วยังต้องฝึกฝนตนเองให้เป็นผู้ที่มีสติปัญญาด้วยสติคือความระลึกรู้สถานะหน้าที่ของตนและรู้ตัวตลอดเวลาว่ากำลังทำอะไรคิดอะไรส่วนปัญญาคือความรู้ความฉลาดทั้งที่ได้จากการเล่าเรียนจากการพิจารณาใคร่ครวญจนเข้าใจและจากการฝึกฝนอบรมจนชำนาญคล่องแคล่วสติกับปัญญาเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งต่อการดำเนินชีวิตและการทำงานและต้องมีควบคู่กันเสมอเพราะปัญญาความรู้ชัดเป็นปัจจัยที่ช่วยให้บุคคลสามารถขบคิดพิจารณาและวินิจฉัยตัดสินในเรื่องต่างๆสิ่งต่างๆได้ถูกต้องตามหลักวิชาและเหตุผลส่วนสติความรู้ตัวเป็นคุณธรรมที่คอยกำกับให้บุคคลมีความรอบคอบมีความยั้งคิดที่จะใช้ปัญญาแต่ในทางที่ถูกต้องไม่เป็นโทษเสื่อมเสียบัณฑิตทุกคนจึงควรตั้งใจพยายามฝึกฝนตนเองให้เป็นผู้ที่มีสติปัญญาเพื่อสามารถดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานเป็นผลสำเร็จเป็นประโยชน์เป็นความเจริญได้โดยสมบูรณ์ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานวิชาการของมหาวิทยาลัยที่สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนเช่นการพัฒนาชุมชนและการสร้างอาชีพทางด้านการท่องเที่ยวเชิงเกษตรการยกระดับชาไทยด้วยมาตรฐานการผลิตเพื่อเพิ่มมูลค่าและโอกาสทางการตลาดและการส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ปลอดสารพิษด้วยการเพาะเลี้ยงไส้เดือน โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์พระราชทานพระราชวโรกาสให้พลตำรวจเอกเผ่าสารสินนายกสภามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา